ครับ สวัสดีครับ มาคลิปนี้เรามาเปิดกล่องดูพระที่สั่งซื้อไปนะครับ ว่าจะมีพระอะไรบ้างลองมาลุ้นกันดูนะครับผม วันนี้มาเปิดลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะได้พระอะไรนะครับ ตรงตามที่สั่งซื้อไปหรือเปล่านะครับผม ครับมาดูกันครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องแกะก่อนนะครับผม เดี๋ยวแกะลุ้นนะ แกะลุ้นก่อนนะครับ ว่าจะมีพระอะไรบ้างนะครับ ที่ซื้อไปครบหรือเปล่านะครับผมได้หลวงพ่ออะไรบ้างนะครับผม นะครับ มาดูกันนะครับ มานะครับ มาดูว่าพระสวยงามขนาดไหนนะครับผม นะครับ มาดูนะครับผม มีพระอะไรบ้าง นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาดูกันนะครับ นี่นะครับ พระทั้งหมด10องค์ที่สั่งซื้อไปนะครับ ครบนะครับผม10องค์นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10องค์ครบนะครับผม มาดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเต่าก่อนนะครับผม เอาออกไปก่อนนะครับ อันนี้ครับผม นะครับก่อนอื่นเรามาดูเต่าก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ละองค์ครับผม นะครับ เริ่มจากองค์แรกนะ เริ่มจากองค์แรกนะครับ เริ่มจากองค์นี้ก่อนนะขวามือบนนะครับผม อันนี้นะครับผมจะเป็นเต่าหลวงพ่อทองนะครับ เต่าหลวงพ่อทอง นะครับ วัดบ้านไร่นะครับผมรุ่น ทองปลดหนี้นะครับผม เรามาดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอ้นี่นะครับเป็นลงยาแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผม นี่นะครับผม รุ่นปลดหนี้รุ่นทองปลดหนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม นี่นะครับซีลเดิมๆนะครับ เลขโค้ดนะครับ 192นะครับผม ได้เนื้อสวยเลยนะองค์นี้นะครับผม นี่นะครับสำหรับคนที่สะสมหลวงพ่อทองนะครับผม อันนี้จะเป็นปี 2562นะครับผม อันนี้ช่วงนั้นเต่าแรงมากนะครับปี 6162นะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ผมสั่ง ผมเห็นราคามันพอซื้อมาเก็บได้ผมก็เลยสั่งซื้อมานะครับผม นะครับราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าชอบนะครับก็เลยสั่งซื้อมานะครับผม นี่นะครับสวยๆนะพี่นะ อ่ะมาดูองค์ที่สองนะครับ มาดูองค์ที่สองเนาะ โอ้โห องค์นี้นะครับผม ลงยาส้ม ลายดำนะครับผม โอ้สวยนะ โอ้องค์นี้สวยอะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับหลวงพ่อทองรุ่นนี้นะครับผม ทองปลดหนี้นะครับ นี่นะครับ เลข code number อะไร โอ้โหเลข code number 4ด้วยนะครับผม ได้โค้ดเลข4ด้วยเลขตัวเดียว โอ้โหโอ้โหแล้วแจ๋วด้วยองค์นี้ ถือว่าโชคดีมากๆนะครับโอ้โหได้เลขโค้ดสวยด้วยนะเลขโค้ดตัวเดียวนะครับผม นะครับมาองค์ที่3นะ องค์ที่3เรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ องค์ที่3นะ เรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอ้องค์ที่3เป็น เนื้อปอกลูกปืนนะครับผิวลุงนะครับผม เนื้อปอกลูกปืนผิวลุงนะครับ โอ้นี่ก็สวย องค์นี้ก็สวยใช้ได้นะครับผม นี่นะครับ code number 70นะครับผม นี่นะครับ สวยนะ ราคานี้ถือว่าโอเคนะครับผมราคาไม่แพงนะ ราคาไม่แพงนะครับผม ถือว่าเก็บได้นะครับ โอ้ มาอีกองค์หนึ่งนะครับโอ้อันนี้เป็นเนื้อ โอ้ เนื้อฝาบาทนะครับเนื้อฝาบาทลงยาแดงนะครับองค์นี้ โอ้องค์นี้สวยกิ๊บเลย ดูโค้ดก่อนนะ ได้โค้ดอะไรเนี่ย นะครับ220นะครับผม สวยมากนะครับ นะ สวยน่าเก็บนะครับ นี่นะครับมาดูอีกองค์หนึ่งองค์สุดท้ายนะครับสำหรับหลวงพ่อทองนะรุ่นนี้นะครับทองปลดหนี้นะครับผม มานะครับโอ้โหอันนี้ลงยาแดง แดงดำนะครับผม นี่นะครับผม มาดูโค้ดบ้างโค้ดได้โค้ดอะไรนะครับ มาลุ้นๆกันนะครับ156นะครับได้โค้ด156เนาะ แดงดำนะครับผม โอเคถือว่าโอเคนะครับพระชุดนี้นะครับ สภาพ 100% นะครับผม ไม่มีตำหนิเลยนะครับพระชุดนี้เนาะโอ้โหถือว่า คุ้มนะครับราคานี้ที่ได้มานะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ราคานี้คุ้มนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มนะ นะครับเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรุ่นที่ได้มานะครับโอ้ให้ดูองค์นี้ก่อนนะครับองค์นี้ แจ๋วมากเลยผมชอบมากเลยองค์นี้ดูสิดูโค้ดนะ ดูนะโอ้โหลงยา แจ่มครับองค์นี้ ถือว่า สวยนะ อ่ะชุดนี้ถือว่าคุ้มนะครับราคานี้นะครับผม ราคานี้คุ้มมากนะครับอ่ะมาดูนะครับผม มาดูบ้างนะครับผมชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับแปะลงสีนะ แปะลงสีนะครับแปะลงสีนะ หลวงพ่ออะไรมาดูกันนะครับ อ่ะเริ่มจากด้านล่างก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับผมโอ้ลงยาลายพราง เหรียญเสมาหัวเสือ เซียนแปะลงสีรุ่นรวยพันล้านนะครับ หลวงพ่อหยัด วัดลำกระดานนะครับปี63นะครับผมกรุงเทพนะ หลวงพ่อหยัดนี่กำลังดังนะช่วงนี้ หลวงพ่อหยัดนี่กำลังดังนะ มาดูกันโอ้โหนี่ โอ้โหซีลเดิมสภาพนะดูสภาพนะ โอ้โหสภาพ โอ้แล้วได้มาราคานี้โอ้โหถือว่าถูกมากๆนะครับ279นะครับเลขโค้ด เนื้อฉนวนนะครับผม เนื้อฉนวนนะครับ รวยพันล้านโอ้โหแล้ว ต้องบอกว่าโอ้โหแกะบล็อกได้สวยจริงๆอ่ะโอ้โหรุ่นนี้ โอ้โห ลงยาแล้วก็แกะบล็อกได้สวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะโอ้โหผมเห็นแล้ว โอ้โหอยากให้ดูองค์ ผมยังไม่ได้แกะซีลนะยังไม่ได้แกะซีลนะครับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวแกะซีลให้ดูนะ โอ้เห็นแล้ว สวยมากๆนะ อยากให้ เพื่อนๆทุกท่านพี่ๆทุกท่านได้ดูนะครับโอ้ รุ่นนี้แกะบล็อกได้สวยจริงๆครับผมบอกตรงเลยนะ โอ้โหดูสิ โอ้น่าเก็บมากพระไอเหรียญเซียนแปะรุ่นนี้นะครับลงยาได้สวยนะ ลงยาได้สวยแล้วก็แกะบล็อกได้สวยจริงๆโอ้โหช่างที่ไหนเนาะแกะเนี่ย แกะบล็อกได้สวยจริงๆนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อหยัดวัดลำกระดานโอ้โห โอ้โหสุดๆอะ สุดๆแกะบล็อกได้สวยมากนะ ลงยาลายพรางลงยาลายทหารนะ โอ้โห สวย ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับหนึ่งองค์ผ่านไปถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ คุ้มสุดๆนะ คุ้มสุดๆนะชุดนี้นะ หนึ่งองค์ผ่านไปนะ มาดูองค์ที่สองนะโอ้โห องค์ที่สองนะ นี่นะครับองค์ที่สองนะ โอ้โหแต่ละองค์ลงยาโอ้โห ต้องยอมรับว่าลงยาได้ สวยจริงๆครับ ลงยาได้สวยจริงๆครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงนะอันเนี้ย เนื้อทองแดงนะ ลงยา สวยกิ๊บ อ่ะ ไปต่อนะครับ ไปต่อนะองค์ที่สามนะองค์นี้ไม่ลงยานะมาดูองค์ไม่ลงยา จะดูแกะบล็อกยังไงนะครับที่ไม่ลงยานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับจะเห็นเต็มๆการแกะบล็อก เหรียญฝาบาทที่ไม่ลงยานะ นี่นะครับ เป็นไงครับสวยไหม สวยจริงๆนะโอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยจริงๆดูนะครับ โอ้ รุ่นนี้หาเก็บได้หาเก็บเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบสะสมเซียนแปะนะ ผมแนะนำว่าสวยจริงๆนะครับผม คุ้มนะครับผม คุ้มนะครับราคาไม่เกิน300 บาทนี่คุ้มนะ ราคาไม่เกิน300 บาทนี่คุ้มนะ อันนี้เนื้อปีกเครื่องบินนะ อันนี้นะครับเนื้อปีกเครื่องบินโอ้โหวันนี้ลงยา โอ้โห ลงยาได้สวยจริงๆนะครับ นี่เนื้อปีกเครื่องบินนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ตอกเลขตรงไหนเนาะอันนี้เนาะ โอ้ตอกเลขตรงนี้นะครับ number 20นะ โอ้ตัวนี้พิเศษนะเนี่ยถ้าตอกเลขด้านหน้านี่เป็นตัวพิเศษนะเนี่ย สวย สวยจริงๆนะครับ มาดูองค์สุดท้ายนะครับผม มาดูองค์สุดท้ายกันนะครับผม อ่ะนะครับผม มาดูองค์สุดท้ายนะครับโอ้โหองค์นี้นะครับลงยาแดงแป๊ดเลยนะแดงขาว แดงขาวน้ำเงินนะครับนี่นะครับผม ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ โอ้เด่น326นะครับผม นี่นะครับผมสำหรับใครที่ชอบเซียนแปะนะครับผมแนะนำเลยนะ รุ่นนี้สวยนะครับสวยจริงๆนะ เก็บได้นะครับราคาไม่เกิน300 บาทนะพี่นะ เก็บได้เก็บเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับผมชอบแขวนนะครับ ถ้าใครอยากได้ติดต่อผมมาก็ได้นะครับผมแบ่งให้ราคาทุนนะ <laughs> ใครอยากได้นะครับผม นะครับโอเคนะครับผม นะครับโอเคนะครับ สำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ ครบติดตามครบ20คนนะครับ ถ้าครบ20คนเมื่อไหร่นะผมจะเล่นเกมแจกพระนะครับผมแจกพระให้นะครับ1องค์นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเดี๋ยวจะเอาพระสวยๆ มาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมพระสวยๆพระแท้พระใหม่นะครับ วันนี้ต้องขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม